รองเท้าบนรถไฟ สัมผัสสยอง สมัยที่ยังเรียนอยู่ชั้นประถม ผมได้มีโอกาสขึ้นรถไฟจากจังหวัดทางภาคเหนือไปหาคุณย่าที่จังหวัดชลบุรีในช่วงปิดเทอม ในตอนนั้นด้วยความที่อยากเห็นทะเล อยากไปเล่นน้ำทะเล ผมเลยให้คุณพ่อไปส่งขึ้นรถไฟที่ต้นสาย ซึ่งคุณย่าจะมารอรับเมื่อถึงสถานีปลายทางแล้ว โดยรถไฟจะใช้เวลาวิ่งอยู่ประมาณ 13-14 ชั่วโมง จึงจะถึงสถานีสัตหีบ คุณพ่อของผมให้นาฬิกาข้อมือเอาไว้สำหรับดูเวลา พร้อมทั้งกำชับว่า ถ้าเข็มนาฬิกาเดินไปถึงเลขนี้ ก็ให้เตรียมตัวรอดูป้ายสถานีที่รถไฟจอด ถ้าเป็นสถานีสัตหีบค่อยลง แล้วรออยู่ที่นั่น หาที่นั่งตรงชานชาลาที่มองเห็นได้ง่าย คุณย่าจะเป็นคนเดินตามหาเอง ด้วยความที่สมัยนั้นยังไม่มีโทรศัพท์มือถือ จึงได้กำชับเด็ดขาดว่า ห้ามลงไปจากรถไฟถ้ายังไม่ถึงสถานี ถ้ามีใครชวนไปไหนหรือให้ลงก่อนก็ห้ามลง ด้วยความที่อยากให้ลูกเข้มแข็ง คุณพ่อก็เลยลองให้เดินทางคนเดียวดู คุณพ่อได้แลกเงินแบงค์500เป็นแบงค์ย่อยใบละ100 บาท2ใบ กับแบงค์20อีกจำนวน15ใบ เอาไว้ให้ผมใช้จ่าย เพื่อว่าจะซื้อของกิน ซื้อขนม ซื้อน้ำระหว่างการเดินทาง โดยจะแบ่งเงินเอาไว้ในกระเป๋าสะพาย100 บาท กระเป๋ากางเกงเป็นแบงค์20ที่หยิบได้สะดวก100 บาท กระเป๋าสตางค์ที่ให้หัดพก200 บาท และแบงค์ร้อยอีกใบพับเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆรัดยางวงเอาไว้กับเสื้อ เพื่อว่าผมทำเงินหายจะได้มีเงินสำรองติดตัวไว้หลายๆที่ เพื่อทำตกทำหายจะได้มีเงินเหลือเก็บเอาไว้บ้าง ในตอนนั้นผมจำได้ว่าขึ้นรถไฟเที่ยวสายๆหน่อย น่าจะเป็นเวลาประมาณ 10 ถึง 11 โมงเช้า ที่นั่งรอรถไฟตรงชานชาลามีไม่มากนัก คุณพ่อกำชับผมหลายต่อหลายครั้ง ในระหว่างรอให้รถไฟมาจอดเทียบท่า พอรถไฟเคลื่อนขบวนมาถึง ผมก็ยกมือไหว้คุณพ่อ แล้วเดินกำตั๋วขึ้นรถไป ในใจตอนนั้นรู้สึกทั้งตื่นเต้นทั้งกังวล มันเป็นความรู้สึกที่คิดว่าต้องผ่านมันไปให้ได้ เพราะมันจะทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ผมเลือกโบกี้โล่งๆไม่มีคน และเลือกนั่งติดหน้าต่าง จะได้ชะโงกหน้าออกไปโบกมือให้พ่อตอนที่รถไฟเคลื่อนออกจากสถานี รถเริ่มเคลื่อนขบวนออกไป พ่อโบกมือตอบกลับให้ผม จนกระทั่งรถไฟเคลื่อนออกห่างไปเรื่อยๆ แล้วภาพของพ่อก็พ้นหายไปจากระยะสายตา ถึงจะพยายามทำตัวเก่งกล้าว่าไปคนเดียวได้สบายๆ แต่พอภาพของพ่อค่อยๆห่างไปเรื่อยๆจนหายไป ก็ทำเอาผมรู้สึกเศร้าขึ้นมา แต่จะร้องไห้หาพ่อก็ไม่ได้ เพราะผมเป็นคนพูดเองว่าเดินทางคนเดียวได้ ก็เลยได้แต่นั่งทำใจ มองวิวข้างหน้าในตอนที่รถวิ่งไปเรื่อยๆพอมองดูรอบๆรางรถไฟ ผมก็สังเกตเห็นว่า มันเต็มไปด้วยขยะ ทั้งเสื้อรองเท้าถุงพลาสติก มันทำให้นึกถึงตอนที่คุณครูในโรงเรียนเคยสอนว่า ให้ช่วยกันเก็บขยะ แต่พอเห็นแบบนี้แล้วจะเก็บยังไงก็คงเก็บไม่หมด พอเบื่อกับการมองวิวทิวทัศน์นอกหน้าต่าง ผมก็เปิดกระเป๋าเป้หยิบเอาหนังสือการ์ตูนขึ้นมาอ่าน มันเป็นการ์ตูนมุกตลกเล่มละ7 บาทที่สมัยนั้นมีขายกันแทบทุกที รถแล่นผ่านสถานีต่างๆไปเรื่อยๆในขณะที่ผมก็สนุกไปกับหนังสือการ์ตูน แต่ผ่านไปได้ไม่เท่าไหร่ก็อ่านมันจนจบเล่ม ทั้งที่เวลาที่ผมขึ้นมาอยู่บนรถไฟผ่านไปได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง มันก็ไม่เหลืออะไรให้ทำอีก นอกจากนั่งเฉยๆแล้วมองออกไปนอกหน้าต่าง จนรถไฟได้มาจอดที่ชานชาลาของสถานีแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสถานีใหญ่ มีผู้คนกรูกันขึ้นมาบนรถพร้อมกับหิ้วสินค้าต่างๆขึ้นมานับสิบสิบคน มีทั้งไก่ย่างขนมไข่นกกระทาทอดลูกชิ้นปิ้งข้าวเหนียวลาบขนมห่อใบตองที่ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไร และยังมีอีกหลายอย่างที่ผมไม่รู้จัก กินน้ำไหมหนู กินน้ำไหม มีลุงคนหนึ่งหอบหิ้วถุงน้ำหวานหลายถุง คล้องอยู่บนราวไม้ยาวประมาณ3 ฟุต มีน้ำหวานหลากหลายสีทั้งน้ำส้มน้ำแดงน้ำเขียวน้ำดำ ซึ่งมัดปากถุงไว้ด้วยยางรัดถุงจนแน่น แล้วแขวนเอาไว้กับราว ผมมองดูน้ำในถุงที่ด้านล่างมีสีเข้ม แต่ด้านบนใสแจ๋วบ่งบอกได้ว่า น้ำในถุงนั้นเคยใส่น้ำแข็งมาก่อน และน้ำแข็งก็ได้ละลายจนหมดแล้ว น้ำมันเลยแยกชั้นกันระหว่างน้ำหวานกับน้ำเปล่า เพราะผมเห็นแบบนั้นผมก็ตอบปฏิเสธไป ไม่เอาครับ ผมได้ยินเสียงหลอดเจาะเข้าไปในถุงน้ำสีดำที่ผูกเอาไว้กับราว จากนั้นลุงก็ยื่นถุงนั้นให้ผม พร้อมกับแบมือออกมาแล้วกระดิกให้ผมวางเงินลงไป
7 บาท
แต่ผมบอกว่าไม่เอานะ
แต่ลุงเจาะไปแล้วถ้าหนูไม่เอาลุงจะไปขายใครล่ะ ลุงก็ต้องทิ้ง หนูไม่สงสารคนทำมาหากินเหรอ
ด้วยความที่ผมไม่รู้จะทำยังไง อีกทั้งยังรู้สึกผิดที่ต้องให้ผู้ใหญ่พูดแบบนั้น ผมเลยหยิบแบงค์20ออกมายื่นให้ลุงไป
ลุงไม่มีทอนนะ เอาอย่างอื่นด้วยไหม
ผมรีบส่ายหัวปฏิเสธแต่เขาก็ยังพูดต่อ
เฮ้อหน้าก็ลุงไม่มีทอนนี่ เอาไก่ย่างไปด้วยแล้วกัน เดี๋ยวลุงเรียกคนขายให้ จะบอกเขาว่าให้เยอะๆหน่อย
ในตอนนั้นผมพูดอะไรไม่ออก ปีกไก่ย่าง3 อันกับน้ำ1ถุงที่ไม่ได้ต้องการวางลงบนตักผม พอรถไฟเริ่มเคลื่อนขบวนออกพวกคนขายเหล่านั้นก็รีบพากันลงไปจากรถไฟ ทิ้งให้เด็ก7 ขวบคนหนึ่งอยู่กับความรู้สึกแย่ๆที่ค้างคาอยู่ในใจ ผมกินปีกไก่ย่างคำหนึ่ง กลิ่นเหม็นหืนลอยฟุ้งขึ้นมาที่จมูกแถมมันยังเหนียวจนทั้งกัดทั้งฉีกแทบไม่เข้า เหมือนกับว่ามันถูกปิ้งเอาไว้หลายวัน ส่วนน้ำสีดำในถุง มันก็จืดซะจนเหมือนกับโค้กที่กินเหลืออยู่ก้นแก้วแล้วเติมน้ำเปล่าลงไป มันไม่มีอะไรดีเลยสักอย่าง ผมรู้สึกเสียดายเงินจนคิดว่า ถ้ามีใครมาเสนอขายอะไรบนรถไฟให้อีกจะรีบตอบปฏิเสธออกไป
เดินทางคนเดียวเหรอไอ้หนุ่ม
ผมหันไปตามเสียงนั้น มีพระชรารูปหนึ่งเดินสะพายย่ามเข้ามาทักทายผม
ขออาตมานั่งด้วยสิ
ถึงจะไม่อยากไว้ใจคนแปลกหน้า แต่ครูที่โรงเรียนสอนเอาไว้ว่าพระเป็นคนดีและเป็นที่เคารพ ผมจึงตอบรับท่านไป มาคนเดียวครับหลวงตา
เก่งจัง มาคนเดียวตั้งแต่อายุเท่านี้
หลวงตามานั่งข้างๆผม
คนสมัยนี้ไว้ใจไม่ค่อยได้หรอก เห็นว่าเป็นเด็กก็เลยมาเอาเปรียบ เดี๋ยวหลวงตามานั่งเป็นเพื่อนนะ เวลาเจอคนเอาเปรียบจะได้ช่วยพูดให้พ่อหนุ่มได้
ในตอนนั้นเองที่ผมรู้สึกปลอดภัยขึ้นมานิดหน่อย อย่างน้อยๆผมก็ไว้ใจพระได้ เพราะครูสอนเอาไว้ว่าพระเป็นคนดี หลวงตารูปนั้นถามผมหลายเรื่อง ทั้งเรื่องที่ว่าเรียนอยู่ชั้นอะไร มีแฟนแล้วหรือยัง จะไปที่ไหน ซึ่งพอมีคนคุยด้วย ก็เลยทำให้ผมสนุกกับการเดินทางขึ้นมาบ้าง ผมนั่งคุยกับหลวงตา จนกระทั่งฟ้านอกหน้าต่างรถไฟเริ่มมืด บรรยากาศเข้าสู่ช่วงเวลากลางคืน จนรถไฟได้จอดแวะที่สถานีย่อย ผมก็มองเห็นเจ้าหน้าที่วิ่งลงไปจากรถไฟ ถือเอกสารบางอย่างลงไปให้นายสถานี ในตอนนั้นเอง พระท่านก็ลุกขึ้นจากที่นั่ง
เดี๋ยวหลวงตาไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวมา
ผมไปด้วยครับ ผมเดินตามหลวงตาต่อยๆไปเข้าห้องน้ำเหมือนกับลูกเป็ดติดแม่ เพราะท่านเป็นผู้ใหญ่คนเดียวในตอนนี้ที่ผมพอจะพึ่งได้ ทางไปห้องน้ำจะอยู่ถัดออกไปอีกโบกี้หนึ่งที่ด้านหลังขบวน ซึ่งจะต้องเดินข้ามผ่านรอยต่อเชื่อมระหว่างโบกี้ หลวงตาร้องบอกเตือนผมให้ระวังเวลาเดินข้าม เพราะมันอันตราย อาจจะทำให้ตกรถไฟได้ ซึ่งผมก็พยักหน้ารับ หลังจากหลวงตาเข้าห้องน้ำเสร็จ ผมก็เข้าต่อจากท่าน ดูเหมือนกับว่าท่านจะอ่อนโยนกับผมเอามากๆ เหมือนกับผมเป็นลูกหลานเลยก็ว่าได้ เพราะตอนขากลับท่านก็ยังคอยดู เวลาที่ผมเดินข้ามทางเชื่อม เพื่อให้ข้ามอย่างปลอดภัย หลวงตาให้ผมข้ามมาก่อน แล้วท่านก็เดินตามมา ซึ่งในตอนที่ท่านกำลังข้ามก็เกิดลื่นสะดุด ทำให้รองเท้าขวาของท่านหลุดจากเท้าร่วงตกไปจากขบวนรถไฟไปในระหว่างทางเชื่อม เป็นอะไรไหมครับหลวงตา
ไม่เป็นไร ไปนั่งที่เถอะลูก
หลวงตาลุกขึ้นเดินกระเพกโดยมีรองเท้าเหลืออยู่เพียงแค่ข้างเดียว ผมก็เดินกลับไปนั่งที่เดิม โดยมีหลวงตาเดินกระเพกตามมาด้วย ท่านยืนอยู่ระหว่างเก้าอี้แต่ไม่เข้ามานั่ง ท่าทางเท้าของท่านจะเจ็บมาก
หลวงตาจะสอนอย่างหนึ่งนะลูก เรื่องการยึดติด รองเท้าของหลวงตาเนี่ย มันเหลืออยู่ข้างเดียวเห็นไหม มีข้างเดียวมันก็ใส่ไม่ได้ เดินก็ลำบาก เดี๋ยวหลวงตาจะเดินเอารองเท้าไปโยนลงจากรถไฟ เวลามีคนเดินมาเจอรองเท้าจะได้เจอครบคู่ เขาจะได้เอาไปใช้ได้ เพราะข้างที่มันลื่นหลุดไป หลวงตาคงเอามาใช้ไม่ได้แล้ว นี่ก็นับเป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง
ผมพยักหน้าตอบรับ
คนที่เขาหลอกขายของให้หนูก็เหมือนกัน ถ้าลองคิดในมุมกลับกัน เขาก็อาจจะต้องการเงินไปส่งลูกเรียน หรืออาจมีเหตุจำเป็นก็เลยต้องทำเช่นนั้น อย่าไปถือโทษโกรธเขาเลยนะลูก คิดเสียว่าทำบุญไปก็แล้วกัน
พอพูดจบหลวงตาก็ลูบหัวผมทีหนึ่ง ก่อนที่ท่านจะเดินกระเพกไปที่ตรงทางเชื่อมเพื่อโยนรองเท้าข้างซ้ายที่เหลืออยู่อีกข้าง ผมนั่งกอบบอกแล้วชะโงกกลับไปมองหลวงตาที่เดินไปตรงนั้น แทนที่หลวงตาจะได้โยนรองเท้าแตะข้างซ้ายลงไป คงเพราะขาเจ็บท่านจึงได้หกล้มลงไป รองเท้าข้างซ้ายหลุดออกจากเท้ามาตกอยู่ตรงทางเชื่อม แต่ตัวของหลวงตากลิ้งตกลงไปบนรางรถไฟ เสียงล้อเหล็กบนรางเป็นจังหวะชึกฉักชึกฉักชึกฉัก ก็มีเสียงแทรกขึ้นมา ร่างของหลวงตาถูกล้อเหล็กทับบนร่างหายไปต่อหน้าต่อตา เหลือไว้เพียงรองเท้าแตะข้างเดียวที่อยู่ตรงทางเชื่อม นี่ตอนนั้นเองที่ตัวผมเย็นวาบไปทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าอึกอักพูดอะไรไม่ออกกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า ผมทำตัวไม่ถูกได้แต่นั่งกอดเข่าแน่นอยู่บนเบาะ พยายามทำตัวเองให้ลีบเล็กที่สุด ตาพยายามเหลือบมองดูนาฬิกาข้อมือที่คุณพ่อให้มาว่าใกล้จะถึงเวลาหรือยัง ผมนั่งอยู่อย่างนั้นจนเผลอหลับไป ในความฝัน ผมเห็นหลวงตานั่งอยู่เบาะข้างๆ ปากของท่านพูดซ้ำๆว่า ให้โยนรองเท้าลงไป คนที่เก็บได้เขาจะได้เอาไปใช้ พูดประโยคเดิมซ้ำๆจนผมสะดุ้งตื่น
โยนรองเท้าลงไป โยนรองเท้าลงไป โยนรองเท้าลงไป
ภายในโบกี้ปิดไฟมืดสนิท เสียงนั้นยังคงดังอยู่ทั้งที่ผมหลุดออกจากความฝันมาแล้ว มันดังมาจากด้านนอกที่หน้าต่าง ผมเหลือบมองออกไปข้างนอก แสงจันทร์ยามค่ำคืนส่องให้เห็นร่างของหลวงตาที่อยู่ในสภาพแหลกเหลวกำลังวิ่งตามรถไฟอยู่ ซึ่งตรงกับบริเวณที่ผมกำลังนั่งอยู่ สภาพของท่านดูไม่ได้เลย มันเหมือนกับซากคนหรืออะไรผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่เท่าที่พอจะนึกได้ก็คือภาพของกบที่ถูกถลกหนังบนแผงในตลาด แต่มันเป็นกบที่ห่มผ้าเหลืองมีหัวเป็นหลวงตา ร่างกระตุกไปมาแขนขาหักบิดเบี้ยวและกำลังวิ่งล้มลุกคลุกคลานตามมา ผมกลัวจนไม่กล้าที่จะขยับตัวไปไหน ตาได้แต่เหลือบมองไปดูรองเท้าข้างนั้นที่มันยังอยู่ตรงระหว่างทางเชื่อม จนกระทั่ง รถไฟแล่นเข้าสู่ช่วงทางโค้ง รองเท้าที่ทางเชื่อมก็กระเด็นจากแรงสะเทือนจนร่วงออกไปจากรถไฟ หลวงตาในสภาพที่ดูไม่ได้ก็เลยหายไปด้วย ผมจำไม่ได้ว่าผมนั่งอยู่ในความมืดของโบกี้รถไฟในตอนกลางคืนแบบนั้นนานเท่าไหร่ จำได้แต่เพียงว่า นั่งมองดูเข็มนาฬิกาที่มันสะท้อนแสงในความมืด ภาวนาให้มันเดินเร็วๆให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปให้เร็วที่สุด เพราะสำหรับเด็ก7 ขวบแล้ว เวลาที่นั่งอยู่บนรถไฟมันยาวนานมาก ผมเผลอหลับไปอีก พอมารู้สึกตัวอีกทีก็ถึงสถานีสัตหีบแล้ว โดยมีคุณย่าเขย่าตัวปลุกให้ผมตื่น ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณย่าฟัง ซึ่งคุณย่าก็บอกว่าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน แต่คิดว่า คงเป็นพระที่เสียชีวิตเพราะตกจากรถไฟ ดวงจิตสุดท้ายของท่านคงจับจดอยู่กับการโยนรองเท้าลงจากรถ ท่านก็เลยผูกพันอยู่กับสิ่งนั้น หลังจากที่อยู่กับคุณย่าได้ระยะหนึ่งผมก็ต้องกลับ ขากลับผมไม่ได้นั่งรถไฟอีก ซึ่งคุณย่าให้คุณอาขับรถไปส่งผมกลับถึงบ้าน เพราะไม่อยากให้ผมต้องฝันร้ายถ้าต้องนั่งรถไฟกลับไปอีก หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง